ข้อยชื่อน้อย อยู่บ้านนาทาน
เอ่อ
เมืองมหาไช แขวงคำม่วน
อายุเท่าไหร่แล้วล่ะปีนี้
ซาวปี
โอ้สาวปี
ซาวปีเต็ม ซาวปียังบ่มีแฟน
ว่าสาวปียังบ่มีแฟนเลยเนาะ
<laughs> โดย
ถือว่าสถานะถือว่า
โสด
จักเปอร์เซ็นต์
<laughs> ร้อยพันเลยก็ได้
<laughs> อันนี้น้องเพิ่นกำลังพาทีมงานเราไปเยี่ยมยามเฮือนเพิ่นเนาะท่านผู้ชมอันนี้ตังตะกี้อยู่หลังนี้บ่
อยู่หลังนี้
น้องน้อยร้อยลีลาฮาดโธ่
ติดตามอยู่ได
บ่ธรรมดาเนาะชื่อช่อง
้
YouTube เอาเนาะท่านผู้ชมถือว่า อันนี้น้องเพิ่นสิพาย่างไปเบิ่งบรรยากาศภายในบ้านแล้วก็ไปเบิ่งอ่าเฮือนศาลเพิ่นเนาะท่านผู้ชมน้องหยังก่อนนี่
น้อย
น้องน้อยเนาะ
ชื่อน้อย
ชื่อน้อยแต่น้องก็ถ่ายคลิปอยู่บ่อยู่ YouTube
โดย แต่เก่าถ่ายตลอด
ออก
และบัดนี้ได้ไปเฮ็ดเวียกก็เลยบ่ได้ถ่าย
อืม โอ้นี่เพิ่นน้องเพิ่นก็เฮ็ดอ่าเล่นโซเชียลอยู่อันนี้บังเอิญเนาะทีมงานเราบังเอิญมาแวะซื้อเครื่องก็เห็นน้องเพิ่นอยู่ร้านขายเครื่อง เดี๋ยวสิขออนุญาตอ่าเฮ็ดคอนเทนต์นำน้องเพิ่นจักคลิปหนึงเนาะท่านผู้ชมถือว่าเป็นการอ่าแนะนำน้องน้อยเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศภายในบ้านกัน
สบายดี
อ่าแนะนำตัวแน่
ข้อยชื่อน้อย อยู่บ้านนาทาน
เอ่อ
เมืองมหาไช แขวงคำม่วน
โอ้สาวงามบ้านเอ่อนาทานเนาะนี่เนาะ
<laughs> เห็นอยู่ไสก็ทักทายแหน่เด้อ
สองลักสองแสน
เออ
สองลักสอง
บ้านนาทานเมืองมหาไชเนาะ
โดย
อืมเฮือนอยู่ใกล้ๆนี่หมดละเฮือนเจ้าอยู่ไส
โดย
อยู่ใกล้ๆนี่เนาะ
ย่างไปบ่โดนก็ฮอดแล้ว
โอ
ประมาณประมาณ
ประมาณสิบนาที
้
สามลัก
มาหยังนี่มาซื้อเครื่องบ่หรือมาหยังนี่
<laughs> มาลิ้น
มาลิ้นโอ้เป็น
เอาส้มมาให้
หัวหน้าทีมบ่โอ้เป็นหัวหน้าทีมเพิ่นเนาะนี่เนาะ
เขาเจ้ากิน
หัวหน้าเผ่า
<laughs> เออเอาเอามาขอมาให้เพิ่นบ่
หัวหน้าเผ่าแล้ว
โอ้
<laughs> แถวนี้
หัวหัวหน้าทีม
คนละเผ่า
ถือว่า
บ่กินส้ม
แถวนี้
<laughs> ยูทูบคนมีเวลา
อื มอ่าอายุเท่าไหร่แล้วล่ะปีนี้
ซาวปี
โอ้สาวปี
ซาวปีเต็ม
ยังบ่ทันเคยมีผัวจักเทื่อติ
บู
<laughs>
ผู้บ่าวยังบ่มี
โอ
โอ้้
อ่าเฮ็ดหยังอาชีพหลักๆน้องเฮ็ดหยังทุกมื้อนี้หึ
ยกล้องเด้อ
เฮ็ดเวียกอยู่เรือน
เฮ็ดเวียกอยู่เรือนโอ
เฮ็ด เฮ็ดนำบริษัทจุฬา
แล้วก็
้
บ่ล่ะ
ขายเหล็ก
ขายเลขโอ้ขายหวย
ขายเหล็กลาว
ขายเลขลาวขายเลขขายหวย วันอ่าวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เนาะขายอยู่ไสล่ะขายอยู่เรือน
แต่ละอาทิตย์ก็มานั่งขายอยู่นี่
เอ
โอ้คนเป็นจุด
เพราะว่า
อ
รวมเนาะ
มีคนมักมาอยู่นี่ แล้วก็ซื้อเหล็กเลย
ซื้อเลขเลย
โดย
โอ้ถือว่าสถานะถือว่า
โสด
จักเปอร์เซ็นต์
ร้อยพันเลยก็ได้
<laughs>
เอาพันบ่ได้
เออเอาหยอกน้องนุ่งเพิ่นเนาะท่านผู้ชมถือว่าน้องเพิ่นก็อายุสาวปีเนาะบ่ว่าแฟนก็บ่มีเลยล่ะบ่มีเลย
บ่มีอีหลี
อ่า
คันมีก็ว่ามี บ่มีก็ว่าบ่มี
บ่แม่นมีตอนตอนเทื่อหนึ่งอะตอนห้าปีเขาบอก
เอ อ เคยมีผู้อยู่บ่ผู้บ่าวมาลม
ผู้บ่าวบ่ได้มาลมมีแต่แชตคันมีกะคันบ่มีแล้วก็แล้ว
บ่ได้มาลม มีแต่ เฟซเนาะโอ้คันคันท่านผู้ชมอยากอยากติดตามน้องนี่ติดติดตามทางใด TikTok บ่
ทางเฟซก็ได้เฟซก็ได้
ทางเฟซ เอ
โอ้
อ
เฟซแหละเป็นภาษาลาว
เท
นางอนุรักษ์ แก้วมุกดา
โอ้ยพอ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 สงวนไว้ก่อน
อย่าฟ้าบอกแม่อีพี่หน้าจังบอก
<laughs> เออ เออ บ่ขึ้นหน้าจอ <laughs> แต่ว่าให้ไปทวนเอาเนาะ
อ่าให้เบิ่งซ้ำให้เบิ่งซ้
เออ คันว่าท่านผู้ชมแชร์ไปฮอดฮอดล้านวิวนี่น้องเพิ่นเนี่ยจังสิเปิดเปิดเผย Facebook ให้ติดตาม
ำเปิดใจเปิดใจ
<laughs> เออใจนี่เปิดตลอดอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> โอ้เว้าแทนน้องอีกเลย <laughs> คือว่า
น่าจะเป็นแบบซ้ำ
อ่าบ่ได้ไปให้ไปสวนมาละ
สวนมันอยู่ไกล
อืมฝนตกแล้วบ่ได้ไปบ่มื้อนี้
ของไอ้ของไอ้หนุ่มกอกยาใหญ่เราจะทิ่ม
ฝนตกแรง
น้ำบ่ท่วมบ่นา
ทิ่ม กอกติดกอกต่อ
น้ำท่วมแล้ว อยู่ทางเข้าบ้านนาฮี
ในกอกยาในขั้นว่าห้ามเกี้ย
อืม
เข้าไปแล้วก็ฮอดเลยนะ
ห้ามมันบ่แซ่บเนาะ ตองกระแดงอย่างเดียว
อยู่อยู่ฟากพู้นบ่อันอันนา
อยู่ปากเซพู้น
โอ้พายเรือไป
เพิ่นนี่แหละนะเพิ่นไปถามน้ำอ้ายเพิ่
น้ำท่วมเบิดแล้ว
น้ำท่วมบ่น่ะ
นเลยนะเนาะ
เออบ่อนอยู่หันได้
บ่ทันไปคอย
อืม
เห็นข้างหลัง
เบิ่ง
มันเลียวเลียวเบิ่งบางอ้ายสิเป็น
บางทีก็ข้าวตายหมด
เห็น
อย่างไร
แล้ว
เห็นข้าง
โอ
เพราะว่าแต่ละ
หลังเพิ่น
้
ปีก็มันท่วมคุปี
เห็น
เพิ่นกำลังเงินมีอย่าง
อืม
นามัน
เฮ็ดน้ำขี้กระเดือนบ่มันมีอย่าง
อยู่ใกล้แคมเซมันก็เลยท่วม
อืม
บักล่าอีก
อันนั้นผู้ไทยบ่บ้านเจ้านี่ผู้ไทยบ่
เห็นหยัง
บ่
บ่แม่น
บักล่า
เออ
ฮะ
<laughs> ชนเผ่าลาวธรรมดา
เดี๋ยวเบิ่งบักล่า
ลาวลาวลุ่มธรรมดาเนาะ
บ่มีผู้ไทย
บ่แม่นผู้ไทยเนาะ
โดย
อายุสิลื่นเฮา
บ้านนาทานนะท่านผู้ชมได้ยินแต่ชื่อ
ลื่นเฮาสองปีสามปี
แต่บังเอิญว่า มาแวะซื้อเครื่องเลยเนาะร้านนี้
ฮะ
เออ
มันลื่นนะ
มาแวะกินน้ำกินในก็เลยบังเอิญน้องเพิ่นเอา
เฮา
เอาส้มมา
สามแปดห้าสิบเก้า
เอามาคอมา ก็เลยขออนุญาต
ผมนี่สี่สิบเอ็ด
อ่าถ่ายทำน้องเพิ่นอยู่เรือนกับไผล่ะ
อยู่เรือนกับพ่อแล้วก็อ้าย
สี่สิบเอ็ดปีนะ
โอ้พ่ออ้าย
กายหั้นไปเวียกเบิดแล้ว
ไปเที่ยวไปแล้ว
เบี้ยว
ทางใดเรือนน่ะ
อืม
อยู่ทางพู้น
เบี้ยวแบบ
ไปทางพุ้นโอ้เดี๋ยวสิตาม
อ๋อ
น้องเพิ่นเมือเรือนเนาะแล้วก็สิ
อืม
ให้น้องเพิ่นพาย่างเลาะบ้านจักหน่อยครับอันนี้น้องเพิ่นกำลังพาทีมงานเราไปเยี่ยมยามเรือนเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราสิย่างตามหลังน้องไปเลยปกติก็ไปคุมื้อบ่ไปนาไปสวนคุมื้อบ่เนาะ
เป็นบางมื้อ
เป็นบางมื้ออืม
มีแต่ออกไปดำช่วยเขาเจ้า
ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ่
บ่มีงัวให้เลี้ยง
บ่มีงัวให้เลี้ยงเลย
มีแต่เป็ดไก่แถวนี้
เนาะท่านผู้ชมมา ตอนนี้ก็มาฮอดอ่าเฮือน น้องน้อยนะท่านผู้ชมอันนั้นพ่อบ่ฮะ
โดย
โอ้อันนี้ตังตะกี้อยู่หลังนี้บ่
ตะกี้อยู่หลังนี้
สบายดีลุงสบายดี โอ้ย พูดมาอยู่หลังพูดบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ นี่เนาะท่านผู้ชมอ่าเฮือน น้องน้อยเพิ่นเนาะ เจ้าเลยอยู่พี่บ่หลังนี้บ่
อยู่หลังนี้
โอ้อยู่หลังพี่ หลังนี้ไผอยู่สัตว์
พ่อแม่
พ่อแม่อยู่หลังพี่เจ้าเลยยังอยู่หลังน้อยพุ่นโอ้ เอานั่งลิ้นเตียงนี้ก็ได้ละ อืม
เดี๋ยวไปไปเตียง
เออ นี่เนาะ เฮือนน้องเพิ่นมีสองหลังเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้เนาะท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นเฮือนน้องน้อยเพิ่นแต่ว่ามีสองหลังติดกัน แต่ว่าเพิ่นมักมักอยู่หลังน้อยนี่เนาะเพิ่นอยู่นะ แต่หลังหลังใหญ่นี่บ่ค่อยมีคนมาอยู่เนาะหลังใหญ่นี่
โดนๆขึ้นมาเทื่อนึงบ่ได้ขึ้นมาคุมื้อนะ
เออ โอ
ส่วนห้ลายก็มีแต่นั่งเล่นแถวตาราง มักอยู่เรือนหลังนั้น
โอ้เคยอยู่
<laughs> แต่ว่า
เคยอยู่หลังนั้นเนาะ
อืม
เคยอยู่หลังนั้นเลยบ่ยังมาอยู่หลังใหญ่บ่
โดย
ก็เคยอยู่พุ่น
เขาเจ้าก็บอกให้ขึ้นมานอนพี้แต่ว่าบ่อยากขึ้น
เอ อ อืม
<laughs> ติดหลังนั้น อยู่ตั้งแต่น้อยแหละ บ่มักมานอนหลังนี้
อืมอืมอืม แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนาะเวียกก็มีแต่ช่วยเวียกพ่อแม่อยู่เรือนบ่ล่ะ
แต่เก่าก็ไปไร่ไปสวน
ไปไร่ไปสวน
ไปเสียหญ้า เสียหญ้าข้าวเสียหญ้ามันต้น
อืม เสียหญ้ามันต้น
แต่สวนมันก็พู้นแหละอยู่เทิงภูพู้น มันก็ไกลเติบและฝนก็ตก
อืม
ก็เลยบ่ได้สู่ไป
อืม มีแต่ดนๆจังไปไปคอยเบิ่งเนาะ ส่วนน้ำน้ำบ่ท่วมบ่เนาะเขตบ้านเจ้า
แถวนี้
มากับ
ท่วมเขตนอกทุ่งนี้
โอ้
ทางนี้ก็ทางนี้ก็ขึ้นมา มื้อสี่ห้าปีหลังแล้วท่วมหมดแถวนี้
อืมอืม
น้ำมันขึ้นแรง
อืม แต่ว่า หลายๆปีจึงจึงท่วมเทื่อหนึ่งเนาะส่วนหลายท่วมก็บ่ฮอดบ่ฮอดบ้านนี่เนาะ
โดย
ฮอดแต่อัน
มีแต่ไหลข้ามทางแถวทางบ่อนมันต่ำพู้นแหละ
โอ้มีแต่ไหลข้ามทางซื่อ
ไร่นาแหละมันอยากท่วมคุปีแต่บางปีก็ท่วมน้อยเดียวแล้วมันก็ลง
บ่เนาะ อืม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 
ก็ยังพอได้กินข้าว ถ้ามันท่วมประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์มันก็ตายเบิดเลย
อืม
นานี่
มันอยู่ต่ำเนาะ ปกตินี่
บ่อนใดสูงและ
ค่อยได้ได้ออกไปเล่นนอกอยู่บ่ออกไปเล่นอยู่บ่บ่ได้ค่อยได้ไปเลย
บ่อนใด อยู่ไส
ออกไปเล่นแถวในเมืองอยู่บ่
ออกหั้นแหละ
อืม
แต่บ่ได้ออกดู๋
เออมีแต่ไปมีเวียกไปซื้อเครื่องซื้อหยังก็จั่งออกไปบ่
มีแต่ออกไปซื้อเครื่อง แล้วก็กายหั้นก็
เออ
ไปเฮ็ดเวียก แล้วก็มาอยู่บ้านก็มีแต่อยู่แถวบ้านนี่แหละ
อืม
บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปเฮ็ดเวียก บ่อนอื่นบ่ บ่ได้ไปไทยบ่
บ่มักไป
บ่ได้ไป อืม
เขาเจ้าก็บอกให้ไปอยู่แต่ว่าบ่มักไป
บ่เคยบ่เคยไปเนาะ ไปเวียงก็บ่บ่ได้เคยไปเฮ็ดเวียก
ไปเวียงประมาณสองสามเทื่อ
อืมไปเฮ็ดเวียกบ่ไปหยัง
ไปเฮ็ดเวียก
อืม
และมักเมารถแล้วบ่อยากไปไกล
โอ้ สาเหตุที่บ่ไป
<laughs> ไปแถวอั่น ท่าแขกนี่ก็ยังบ่อยากลงละ
เออ
มักเมารถ
ๆเอาถือว่าผ่านไปผ่านมาก็แวะมาลิ้นได้เนาะ น้องน้อย อ่าบ้านนาทานเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้ยอายุยี่สิบปีก็บ่น้อยแล้วเนาะ อายุยี่สิบปีก็ถือว่าบรรลุนิติภาวะเนาะจากทางกฎหมายเราก็อืม
ซาวปียังบ่มีแฟน
ว่ายี่สิบปียังบ่มีแฟนเลยเนาะ
<laughs> โดย
อา
ยังหาอยู่
ถ้ามีคนมาจีบก็มักอยู่บ่สเปกสเปกแบบใดสเปกมีสเปกอยู่บ่แบบใด
มัก สเปกแหละ สูง
โอ้
สูงแต่บ่ บ่ขาวปานใด
โอ้บ่มักคนขาว
ขอแต่แบบใสใสเมินเมินก็ได้แล้ว
อืม
มักคนสูง
โอ้ โอ้แต่ว่าต้องสูงแต่บ่มักคนขาวอีกเนาะต้อง
แล้วก็บ่มักคนตุ้ย
บ่มักคนตุ้ยอีกเออ
<laughs> คนจ่อย
อ่ามักคนอ่าตัวจ่อยๆผอมๆเนาะสเปกน้องเพิ่นเนาะ <laughs> ส่ำนี้เนาะ
<laughs>
ดุมันเนาะเอาอยู่บ่ดุมันน่ะ
เอ้า
<laughs>
มักเฮ็ดเวียกการงาน
เออเพราะว่าเรือน
ดุหมั่น
เรือนเรานี่เป็นเรือนที่ว่าเวียกค่อนข้างหลายเนาะต้องดุมันแหน่หน่อยหนึ่งเนาะท่านผู้ชม
บ่แม่นอยู่แถวในเมือง อยู่นี่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ต้องหาคนดุ
อืม อืม โอ้
<laughs> ซาวปีก็อย่ามัน <laughs>
เลือกแหน่หน่อยหนึ่งเนาะต้องเลือกแหน่หน่อยหนึ่งเนาะเพิ่นว่าเนาะเออเอาฝากกดไลก์กดแชร์ไปหลายๆเนาะท่านผู้ชมเนาะถ้าว่าคลิปน้องอ่าดังยอดวิวดีเอ่อทีมงานเราก็อาจจะมาอัปเดตหรือว่าถ่ายทอดเบิ่งวิถีชีวิตของน้องเพิ่นอ่าให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นอีกเนาะท่านผู้ชมถือว่านี่มาคลิปทำอิฐถือว่าเรามาทำความรู้จักกับน้องเพิ่นซะก่อนเนาะ <laughs> เอ่อถ้ามีโอกาสได้แวะไปแวะมาก็หลายเทื่อก็อาจจะได้มาแวะถามข่าวทักทายสบายดีแต่ว่าก็ค่อนข้างอยู่ไกลกันอยู่เนาะท่านผู้ชมถือว่าบังเอิญเนาะมื้อนี้
โดย
คันบ่บังเอิญเอาน้องบ่เอาส้มไปหั้นก็บ่เห็นซ้ำเนาะ
ไปทำอิฐยังบ่รู้ซ้ำ
โอ
บ่ได้บ่ได้แนมหน้าเลยว่าเป็นไผ
้ โอ้
ถ้าเพิ่นถาม
อืม
จึงได้ อั่น รู้แหน่ เพราะว่าอย่าคือเคยเห็นแถว
เออ
เฟซแถวหยังนี้แหละ
เออจักว่าติดตามเราอยู่ก็บ่จักเนาะแต่ว่าเพิ่นอาจจะยังบ่รู้ว่าช่องใดเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปตัวเองแล้วเพิ่นจั่งสิรู้เนาะท่านผู้ชมอ่าจั่งใดก็น้องก็ยังสิเข้าไปพุ่นบ่หรือว่าแนวใด
โดย โดย ยังสิไปพู้นอีก
เออเดี๋ยวเราไปไปลาไปปิดอยู่พุ่นเนาะปิดคลิปอยู่พุ่นต่อเนาะเออโอเคไป
ไป
เออเดี๋ยวน้องเพิ่นก็สิย่างเข้าไปอ่าภายในบ้านอีกเนาะท่านผู้ชมนี่เนาะบ่อนเพิ่นอยู่น้องน้อยเนาะอันนี้เพิ่นมามาเบิ่งเรือนเบิ่งซานเพิ่นซื่อๆเด้เนาะทีมงานเออเทื่อหน้ามีโอกาสได้รู้จักแล้วก็จั่งสิได้อาจสิได้มาแวะมาหยังน้องเพิ่นอีกเนาะท่านผู้ชมน้องเพิ่นพามาเลาะกลางบ้านเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเข้าไปผู้ละร้านขายเครื่องจุดที่เราพบน้องเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะบ้านใหญ่เติบได้บ้านนี่เนาะแม่นบ่จักหลังคาเรือนก็
พามาเบิ่งเรือน ประมาณสามสี่ร้อย
ปาโต
ฮอดแต่พี่ฮอด
จนฮอดพุ่นเลยเนาะ
ฮอดบ้านนาทานเลย
สามสี่ร้อยหลังคาเนาะท่านผู้ชมบ้านนี้
เล่นอันนั้นบ่ได้กินเลยแต่เขา
เจ้าก็เฮ็ดตั้งตีล้มแม่เอ้ยเฮ้เฮ็ดตั้ง
เดี๋ยวช่วยแต่ปีล้มเลย
คือข่อยอันเมื่อวานนี่นะ
เฮ็ด เฮ็ดพอละล้มแล้วจังเก็บเอาใหม่โอ้เพิ่นเอามักส้มมาสู่กันกินเด้อนี่นะ
ส้มสาวน้อย
เออบ่แม่นธรรมดาเด้อนี่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
กินส้ม
ก่อยแจ้วจานข้าวมันเออเมียจานข้าวมัน
อ่า <laughs> อยู่ที่ตูบคนมีเวลาคือเก่า
<laughs> ตู้คนนี่ก็
อ่า ส้มมาคอ
มึงดู
เออ
อืมมาเข้ามา
กินก่อนไหม
เอา
บ่ได้อยากปานใดนะคะ
ไอ้หนุ่ม กอกยาใหญ่
เออ
เห็นคนมันหลายแล้วเอา
ดิ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันน้องเพิ่นสิเอา
มา คอนเทนต์ให้เราว่าวานนี่เดี๋ยวนี้
ช่องให้ติดตามเนาะ
แข่งเรือบ่ได้คอนเทนต์บ่ใช้
อ่าใครอยากติดตามน้องน้อยถือว่าไปติดตามในช่อง
คอนคอนเทนต์อะไร เออ
อ่า YouTube ของเพิ่น
คอนเทนต์ล้มใส่ดินบล็อก
ต่ออีกเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ก็เดี๋ยวเตะดินบล็อกใส่ผัว
เออ
สัญญาณบ่แรง
เบิ่งก่อนลองเตะดินบล็อกใส่ผัวแล้วเบิ่งดูว่า
สัญญาณบ่ค่อยดีเดี๋ยวรอท่าน้องเพิ่นจักหน่อยเนาะ
เอาเดี๋ยว
อ่าเนาะท่านผู้ชมถือว่า
เป็นบ่โอ้ซัก
อ่าถ้าใครอยากติดตามน้องน้อยถือว่าฝากไปติดตามมาทางช่อง YouTube ของน้องเพิ่นต่อเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดคลิปลง YouTube คือกันเนาะเอา
โดย
เอาสู้เลยเอาแปะใส่หน้ากล้องเลยใกล้ๆเลย
น้องน้อยสาวนาทาน
แป๊บเดียวน้องน้อยลอยลีลาป๊าดโต
ไปตามติดตามอยู่ได้เนาะ
อ่าเอาน้องน้อยลอยลีลาป๊าดโต
ตามติดตามอยู่ได
บ่ธรรมดาเนาะชื่อช่อง
้
YouTube
เห็นไผก็มักฮ้องก็เลยใส่แบบนี้ซะ
เออ
ดีแล้วเนาะแบบนั้นแหละ
คนมักฮ้องในนั้นแล้วก็ตั้งชื่อช่อง YouTube ในนั้นเลยเด้ออ่าฝากฝากท่านผู้ชมไปติดตามนะ
ฝากเข้าไปติดตามแหน่เด้อ
อ่าช่อง YouTube
ยังไม่ได้ลงคลิปเนาะ
โดย ช่อง YouTube หากะเฮ็ดแต่ว่าบ่ได้ลงคลิปปานใด
บ่ค่อยได้ลงคลิป
น้องบ่ได้เปิดคลิปแต่เปิดแต่ห้อง
ร้อยลีลาเนาะ
ดนแล้วบ่บ่ได้ลงคลิป
ยังสิลงอีก
โอ
เพ้ราะว่าตอนนั้นคาเวีย
ชื่อชื่อ ชื่อช่องอะไรก็
สาวน้อยร้อยลีลา
ป้าโถ่สาวน้อยลอยลีลา เอาขอบใจ
ภาษาไทยเด้อ
น้องน้องมีทั้งซ่องมีทั้งซอง
เออเอา
มีต้องร้องมีต้องห้อง
ขอบใจ น้องที่ให้ความร่วมมือเนาะขอบใจน้องที่ว่าให้ทีมงานเรา
เออขอบใจ
ถ่ายทำเฮ็ดคอนเทนต์นำเนาะถือว่าบังเอิญพบน้องเพิ่นเนาะเอาขอบใจท่านผู้ชมแน่น้อง
ขอบใจหลายๆท่านผู้ชมฝากเข้าไปติดตามเด้อ
เออ เออ อ่าน้องน้อยลอยลีลาเนาะ <laughs> ชื่อช่อง YouTube เพิ่น
ฝากไปทางเสน่ห์บอก
ขอบใจหลายๆ
ฝากไปติดตามนะ
อ่าขอบใจเพิ่นแน่ล่ะสบายดี
ขอบใจหลายๆสบายดีส่ำนี้แหละ
เออ
เฮ็ดอันนี้คือรถไหน